ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการมีอะไรคุณกุ๋ยวันนี้
มา ครับ เป็นวิถี biker เขาบอก
คืออะไรวิถี biker biker นี่แปลว่า
biker นี่นักบิด
อ๋อนักบิด
เดี๋ยวนี้เขามีแบบอะไรนะ
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์บิ๊ก
บิ๊กไบค์
อืม
ไบค์วันนั้นเพิ่งคว่ำไปคนน่ะ
อืม
ใครอ่ะของเราเนี่ยเหรอ
น้องของเรานี่แหละแต่ว่าล้มถนนลื่นเฉยๆไม่ได้บิดเร็ว
เป็นไรไหมเป็นไรไหม เจ็บไหม
ไม่เป็นไรถลอกนิดหน่อยนะ
ไม่ได้เป็นไร เพื่อนผมเนี่ย เป็น biker
ครับ
biker
นะมีหลายคน
อืม
นักบิด
ก็
ยอดนักบิด
เมื่อปีที่แล้วประมาณสักประมาณปลายปี
อืม
ไปงานศพมัน
ฮะโอ้โห
คือ ขี่อยู่เนี่ยไม่ได้ไปชนกับใครนะคว่ำไป
อืม
เสียชีวิตแล้วเจอเพิ่งเจอกันอาทิตย์เดียวนะ
ครับ
พอสัปดาห์ต่อมาก็เสียชีวิต
อืม
เพื่อนอีกคนนึง ก็เป็น biker เหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วก็เลิกบอกเอ้ย วิทย์ทำไมช่วยวิทย์วิทย์ทำไมเลิกอ่ะ
อืม
อืม
ทำไมเลิกได้ไงกลัวตาย7 คนแล้ว
7 คนโอ้โห
7 คนแล้ว
เอ้ยแต่เขามี safety พี่เขาใส่ชุด safety
ไม่เหลือก็มันจะ safety ยังไงมันก็คือเนื้อหุ้ม
เร็วเหลือเกิน
เนื้อหุ้มเหล็ก
เหล็กอยู่ดีใช่ไหมอย่างคุณกุ๋ยนี่ก็เป็น
อืม
biker คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ไง
biker ชนหมาไง
นะ
biker
แต่คุณกุ๋ยนี่
อืม
biker สายวิบากเมื่อก่อน
อ่า
ใช่ป่ะแต่ก่อน
ใช่ไหม
รถพ่อรถวิบากมอเตอร์ครอส
คุณพ่อขับมอเตอร์ครอส
โอ้ยพ่อผมซิ่งพ่อผมซิ่ง
คุณกุยเนี่ยนอกจากจะเป็น biker แล้วมีบางช่วงเป็นไบเซ็กชวลด้วยนะ นอบี
เชิญ biker มาเดี๋ยวจะ
อืม
ขอเชิญ biker ของรายการหน่อยครับ
รอนาน
อ่
ผู้ดูแลกิจการ
อันนี้อาจจะเป็น
า
ของเรา
ไบกี้
ไบกี้ต้องเรียกไบกี้
อ่าไอกี้
ไบกี้ไบกี้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่
นี่มาแล้วน้องโฟ เจ้าของกิจการนะเป็นหลายอย่างนะเนี่ยแล้วแว่นทำไมทิ่มออกมาอย่างนี้เนี่ย
นั่ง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  biker biker นี่ต้องแต่งตัวอย่างนี้อ่ะคุณกุ๋ยช่วยถอดโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
คนอะไรหุ่นอย่างกับตัวถังมอเตอร์ไซค์เออ
ช่วยถอดหมวกกันน็อกให้หน่อย เนี่ยเรา
นี่
โอ้โห
ยืมดูหมวกกันน็อกหน่อยยืมดูหมวกกันน็อก
โอ้
เท่เท่ต้องถอดท่านี้ด้วยเหรอ
หน่อย ยืมดูหมวกกันน็อกหน่อย
อืม อืม
อันนี้หมวกกันน็อกของจริงเลยนะ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยหัวกระแทกไม่เป็นไรพี่
เอาลองดูไหม ลองให้รถเมล์เหยียบดูสัก
คือหัวกระแทกไม่เป็นไรแต่มันจะตายตรงที่ว่าล้มไปแล้วรถมันเหยียบซ้ำนี่แหละ
ได้แล้วสักดอก นะ ไม่แตกให้มันรู้เลยใช่ไหม
โอ้โห
อันตราย
เท่นะ
อย่างวันก่อนเนี่ยผมไปดูบอลที่
ครับ
SCG เมืองทองที่
กับ
SCG Stadium ดูเสร็จก็ผมก็จะนัดคุณผู้อำนวยการไว้ที่ร้านข้าวต้ม789หน้าปากซอย
ระบุชื่อได้ไหมผู้อำนวยการมีหลายคน
นั่ง ฮะ พี่เป้
อ๋อโอเค
รณฤทธิ์อ่ะ
อือฮึ ครับ
แกดีใจแกไปซื้ออุ้มมา
อืม
แกดีใจวันนั้นแกก็เอามาจัดให้หมดเลยแก
ธีรทร
ครับ
นั่งอยู่นั่งริมถนนไง
อืม
แต่ว่าบึ้มบึ้มบึ้มผ่านตัวไปเงี้ยผมมานั่งคิดเฮ้ย ตายเหรอเฮ้ย มันแหล่งชุมชนคุณกุย
เออ
คือวิ่งด้วยความเร็วเลยวึ่ง
เข้าใจว่าคำว่าแหล่งชุมชนเนี่ย
ใช่ใช่คนพลุกพล่าน
ใช่ไงควรจะ
คนพลุกพล่านมันมีทั้งร้านข้าวต้มมีคนร้านนู้นร้านนี้เงี้ย
เบาๆหน่อย อืม ถูก ใช่
คุณไม่ควรจะขี่เกิน30กิโลเมตรหรือ40กิโลเมตรด้วยซ้ำ
นั่นคือวิ่งบรึ้งอย่างนี้ไปเลย
โอ้โหเสียงแบบ คือแบบจะโชว์ไงว่า
อืม
อ่า
แรงรถแรง
รถแรงไม่ใช่ท่อคือรถไอ้ biker ไอ้บิ๊กไบค์นี่มันรถ
อืม
บาย
มันแรงอยู่แล้วใช่
รถแรงใช่รถแรง
ครับ
ไหม แต่พวกไอ้พวกแว้นเนี้ยเราไม่สนใจอยู่แล้วไงใช่ไหมอันนี้มันอันตราย
เพราะเขา อ่า ผมนี่เขาบิดกันมันต้องร้อยกว่าร้อยกว่านะออกถนน
โอ้โห ผมเลยคิดเลยบอกเฮ้ย ก็นี่ไงคือคนแค่ไม่กี่คนเนี่ยมันทำให้สังคมส่วนใหญ่ของวงการเขาเนี่ย
ครับ
มันก็เสียไป
อืม
หมายถึงวงการ
เห็นไหม
biker ของเขาเนี่ยนะคือคนที่แบบรู้มารยาทอะไรก็มี
ฮะ
เอามี
อืมใช่ไง
อ่า
แต่ส่วนใหญ่มันก็อย่างแบบบางทีไปต่างจังหวัดไปเขาใหญ่ไปหัวหินเนี่ยเจอประจำ
อ่ะอย่างนั้นบิดได้เนี่ย
อ่าใช่บิดได้ก็ถนน
อืม อืมยาวไป
เจอ
แล้วไปเขาไปกันเป็นกลุ่มใช่ไหมขี่ตามขี่ผัดกันตาม
ไปเป็นกลุ่ม แล้วแพงนะไอ้รถพวกนี้
แล้วคนนี้นี่เวลาขึ้นไปอยู่บนรถแล้วมันถึงมือถึงแฮนด์เหรอ
biker นี่ แต่ปัญหาคือตรงนี้
กูดูแล้วติดไอ้ตรงนี้นะ
ต้องปีนตอนปีนขึ้นเนี่ยยากไหม
อืม อืม
ปีนขึ้นรถเนี่ย
ยาก
สตาร์ทถึงเหรอฮะ
ไม่เคยขับ
นี่เขาแต่งตัวมาเฉ
แต่ว่าไม่ใช่
ยๆกุย
ซ้อนเคยซ้อนเคยซ้อน
biker เออก็ต้องชุดแบบนี้นะ
นี่มันต้องดูเท่ๆหน่อย
เสื้อหนัง
เท่นะพี่จริงๆมันก็ดูเท่เนี่ยมีถุงมือเนี่ยเท่
อ้าวเท่ ไปถุงมือ
จริงๆอะถ้าจะเท่นะ พี่บอกให้วิธีแต่งตัวนะคือเสื้อผ่านแล้วเสื้อตัวนอกผ่านข้างในไม่ต้องใส่อะไรเลย
อ่ะเสื้อผ่านเสื้อผ่าน
ใส่แบบเนี้ยดื้อๆตัวเนี้ยเออ
คือถอดมาก็เปลือยเลยเป็นแบบเนื้อเลย
เออแบบนั้นเท่กว่า อืม
เอาไหมอ่ะ แต่ผมชอบหมวกอ่ะผมว่า <coughs> เวลาใส่หมวก
หมวกสวยนะฮะ
อืม
ใส่หมวกแล้วมีชุด
ดูแล้วคล้ายๆแบทแมนนะถุงมือชอบไหมคุณระบุ
ก็ผมว่าเท่ดีนะ
อืม
มันก็ช่วยได้เยอะเวลาเราล้ม
อ่ามือเมอไม่ฉลองนะ
มือไม่ถลอก
อืม
นะ
ก็ต้องคือมันก็ต้องมีป้องกันแหละใช่ไหม
มืออย่างนี้แล้วใช้งานตามปกติได้ไหม
ว่า
ฮะ
เนี่ยถ้าใส่ถุงมืออย่างเงี้ยมันจะ
คงพิมพ์ยากพิมพ์งานยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสยผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วใครเขาจะใส่ถุงมือคุณแม่เพชรบางทีก็จะเล่นแล้วก็แบบว่า
อี
ดูจังหวะมั่งก็ได้ไม่ใช่ว่า ไอ้นี่หมดคุณแม่เพชรเนี่ย
โอ้
ทุกอย่างเลยจะเอาลงหมดเงี้ยมาดูว่าจะไปได้ไหม
โอ้ผิดเวผิดเว
บางทีมันก็ไปไม่ได้
โอ้โห
โอ้
ตายแล้ว
คุณแม่เพชรเนี่ย
อุตส่าห์ ชงให้มัน
โอ้โหชงเลยจะสวยเลยเจอเตะปากเลย
เราเล่น อะไรไหนแล้วไหนแว่นไหนแว่น
เอ้ยไม่จอใส่ถุงมือก็เท่ดีนะ
เท่
เหมือนนักอะไรนะนักสู้อ่ะเอ็ม
อ๋อ
ใช่ไหม UFT ใช่ไหมอะไรนะ
เออเออ
อย่างเงี้ยเขาต้องใส่ถุงมือ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ Ultimate Fighting เหรอ UF
อื ม
อะ
UFC ใช่ไหม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่
โฟ
นี่อุปกรณ์ครบมีแว่นใส่แว่น
อ๋อต้องใส่แว่นดำด้วยเหรอ
อืม
อันนี้ของใครเนี่ยไปเอาของใครมา
อ๋อ
ยืมหลายคนมากเลย
อ๋อมันเอามาคนแต่ละคนแต่ละคน
หมวกใคร
ใช่ใช่
คือทีมงานหมดเลยของ
ยืมมาแต่ละคนเสื้
ทีมงานของทีมงาน
ทีมงานหมดเลย
อหนังคนหนึ่ง
ของ ไอ้เต้มีไหม
แว่นคนหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ของเต้ไม่มี
ไม่มี
เต้นี่ขับตัวเปล่า
พี่ผมคุณสุพรรณขี่ไม่มีแล้วผมแซวเล่นผมแซวเล่น
ผมจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ผมแซวเล่นผมแซวเล่น
ผมไม่ชอบผมไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กลัวฮะเพราะเพื่อนก็ไปหลายคนเหมือนกันจริงอืม
เขา บอกว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์เก่งๆเนี่ย ไปหมดแล้ว
อืม หรือพวกขี้ขาด
ทำไมพี่เพราะอะไรอ๋อ
เหลือแต่ขี่ฉลาดเวลา
อ๋อใช่ใช่
เออ
สมัยเมื่อก่อนวัยรุ่นเนี่ยผมขับไปพัทยานะ
ฮะ
ขับอยู่จะมีมอเตอร์ไซค์มาเทียบมั่ง
อืม
มาแซงมั่ง มันเอามือเข้าเกียร์นั่ง เอามือเข้าเกียร์อันนี้เรื่องจริงเห็นกับตาเลย
เอาแล้วแฮนด์นะ
แล้วบางคนเอาเท้าอย่างเงี้ยเนี่ยโทษนะท่านผู้ชมเนี่ยเอาเท้า
เอาเท้าบังคับแฮนด์
ใช่ไง
บังคับแล้วก็นอนเนี่ย
จริงจริง
ผมเห็นกับตาเลยมันขับอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยว
แล้วมันจะไม่ตายได้ไงไอ้กุย
เก่งพวกนี้เก่ง
เออ
ไม่แล้วเอามือเข้าเกียร์แล้วแฮนด์มันทำไงพี่
นี่ไง เอามือเข้าเกียร์
เอาค้าง
ผมไม่รู้แต่ผมเห็นเนี่ยเคยเห็นไอ้มดแดงว่าที่แบบนอนขนานอ่ะ
เออ
เออมี
แล้วมือเข้าเกียร์
ผู้ที่เก่ง
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
พวกนี้เก่ง ก็ไปหมดแล้ว
เสร็จไปหมดแล้วแล้วมีทีงตอนนั้นเรียนอยู่วัยรุ่น
โอ้โห
ไปหาเพื่อนที่ศรีราชา
ฮะ
ไปหาเพื่อนศรีราชาเพื่อนบอกเอ้ยเดี๋ยวไปหาเพื่อนกันต่อเงี้ยผมก็ขับรถอยู่
อืม
ก็เพื่อนเขาจะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์ของเขา
ครับ
ขับอยู่หน้าผมเลย ว้าวกำลังได้ที่ไงคือแบบอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
เออ ลั่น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 
พวง ผมขับตามแบบไฟสมหน้า
เกี่ยวกันเองหรือไง
ไม่ เหมือนผมมันลื่นไง ผมพวกเลย
คือเดี๋ยวยิ่งเดี๋ยวนี้นะมีกล้องหน้ารถอ่ะมันจะมีภาพแบบนี้ออกมาให้เห็นบ่อย
เออเยอะเยอะ
ครับ
อาจจะเป็นอุบัติเหตุบ้างหรือพลาดเองบ้างแต่อันตราย เนื้อหุ้มเหล็กนี่ยังไงก็อันตรายไง
ถูก
แต่
คุณจุ๋ยมาก่อนก็ขับแล้วคุณจุ๋ยยังไงตอนนั้น
ผมเป็นคนขี้กลัว
อืม
ก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรมากเพราะว่า
ไม่ค่อยบิดเร็วใช่ไหมเร็ว
โอ้เรา30 40 แค่นี้
โอ๊ย
ไม่รถผมมันก็ได้แค่นั้นแหละจริงๆแล้วรถมันก็เก่าแล้วแล้ว
แค่นี้เอง ครับ
เราก็ กลัวด้วยแล้วโอ้ไม่กล้าขี่เร็วอยู่แล้วไงก็จะชิดซ้ายตลอดก็ต้องคอยมองกระจกหลังอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็เลยชนหมาไง
เลยชนหมา
ใช่
มัวแต่มองกระจกหลังชนหมา
โอ้ อันตรายนะพูดถึงขี่
อันตราย
อันตรายแต่
มอเตอร์ไซค์มากอะไรยังไง
แล้ว
ขนาดผม
อะไรยังไง
พวกอุปกรณ์เขาก็ต้อง safe ด้วย
safe safe ไม่พี่ขนาดผมขี่แบบปลอดภัยนะ
อืม
ยังล้มตั้งหลายครั้งนะบางทีเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยมันเสียจังหวะมันล้มได้แล้วถ้าคนที่เขาขี่เร็วๆอ่ะ
อืม ครับ อืม
อืมใช่ไง
โอกาส ใช่ไหมขนาดเราขี่ปลอดภัยเรายังเคยล้ม
ยังล้มอ่ะ
นี่มอเตอร์ไซค์นะผมอย่างผมนี่ไม่เคยขี่เลย
เลยใช่ไหม
เคยขี่เฉพาะตอนแบบถ่ายโฆษณา
อืม
โฆษณาของรายการที่ทำงานเราเนี่ยแหละเงี้ยแบบปีสปอนเซอร์มาเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ขี่แบบไม่เข้าเกียร์นะ
อืม
เข้าเกียร์เดียวเพราะเปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น
อืม
ผมเป็นที่แต่
ไม่เคยขี่เลย
ก็ทำแบบ
เมื่อกี้เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนยังไงผม
ก็มือ
เออ
ไม่เข้าใจเลย
เปลี่ยนไงทำมามือเปลี่ยนข้าง
เขา เอามือ หรือไม่ก็เอา
เอานอนอย่างเงี้ยพี่อยากเห็น
ไม่แต่ขี่แต่นอนเอาเท้าตะเพน
โอ้นั่นสุดยอดนะ
อันนี้ผมเคยเห็นจริง
เห็นกับตาคุณแล้วจะเคยเห็นเลย
ผมเห็น
เออพี่ติก็เคยเจอนอนอย่างนี้เลยเหรอ
ไป พัทยาเนี่ยเจอ
มันไม่ตายได้ยังไง
นั่นแหละก็ใช่ไงก็ถึงบอกมันอันตรายนะอ่ะโอเค
หมดเวลาละ
เดี๋ยววันนี้หมดเวลาเดี๋ยวให้น้องโฟช่วยปิดรายการนิดนึงมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงไหม
ไบเกอร์
ก็ ขับขี่ปลอดภัยนะ
อืม
ขับขี่ปลอดภัย
ไม่เขา
ขี่ปลอดภัย
ดี
แม่โทรมา แม่โทรศัพท์มา
ไม่รับไม่ได้เข้ารายการ
แม่โทรศัพท์มา
ไม่รับก็รายการอยู่
อยู่รับไม่ได้
วันก่อน
ฮะ
รับโทรศัพท์
อืม
ฮัลโหล
ฮะ
คุณยุ่งอยู่เปล่าเขาโทรอะไรมา
อืม
อ๋อไม่ยุ่งฮะไม่ยุ่งเท่าไหร่ครับอ๋อ ไม่ยุ่งเหรอฮะขอสายคุณยุ่งหน่อยครับทุย
อืม นี่ผมเคยเจอนะเวลาจะรับโทรศัพท์ต้องระวังนะ
อ๋อผมรู้แล้วบอกอ๋อผมยุ่งอยู่ครับ
เอายุ
ยุ่งอยู่ครับอ๋อขอสายคุณยุ่งหน่อย
เออ อ๋อ ผมเคยเห็นในคลิปนะไอ้นี่มันรีดผ้าอยู่
ยังไง
โทรศัพท์มา
ครับ
แทนที่หยิบโทรศัพท์หยิบเตารีด สะดุ้งเลย
เหมือนไอ้
ในคลิปอะ
คือไอ้ตัวเอาลูกขาวมา
มันเผลอไงมันรีดแล้วมันเผลอเวลารับโทรศัพท์หยิบ
คนเดียวกันใช่ไหมพี่ที่เอาลูกขาวมาฝน
ถูกต้องคนเดียวกัน
โอเคอ่ะน้องโพปิดรายการปิดรายการ
ก็
ปิดเลย
โอเคเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ